คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราจะถึงเนี่ยนะคะคือหลังเปิดสภาวันที่ 3 กรกฎาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะพรรคภูมิใจไทยและก็พรรคพลังประชารัฐนะคะก็จะเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีปมคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนเนี่ยนะคะที่มีความคิดเห็นแย้งกันว่าเอ๊ะแล้วจะทำได้ไหมเพราะท่านนายกก็หยุด ทำหน้าที่ในตอนนี้ไปแล้วนะคะหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตกลงยังจะสามารถ เข้ายื่น
ทำได้
คือคุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
อภิปรายไปได้ไหมคะ ค่ะ
แค่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างศาลพิจารณา
ค่ะ
นะครับดังนั้นการอภิปรายนายกก็อภิปรายได้สิครับ
อืม
ก็ยังเป็นนายกอยู่
ค่ะ
ถ้าลาออกไปแล้วสิครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือศาลสั่งพ้นตำแหน่งไปแล้วสิครับถึงทำไม่ได้
ค่ะ
ยังอภิปรายได้
แต่
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารเนี่ยจะมาชี้แจงยังไง
นั่นน่ะสิ
อันเนี้ยก็เป็นความประหลาดของรัฐธรรมนูญไทยไง
แล้วท่านประธานวันนอร์บอกไม่ได้อะค่ะ
ไอ้นะฮะ
ท่านประธานวันนอร์บอกไม่ได้
ไม่ได้บอกว่าอภิปรายไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการบรรจุวาระของท่านประธานด้วยนะ
คื ออยู่ที่ท่านประธานจะบรรจุวาระแต่ความเห็นผมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันขัดกันอยู่
อืม
คือในเมื่อคุณแพทองธารยังเป็นนายก
ค่ะ
นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงต้องถูกอภิปรายได้แต่ปัญหาของเรื่องมีข้อเดียว คือจะมานั่งฟังได้ยังไง
อภิปรายแล้ว
ก็ต้องมอบ
เออ
จะมาชี้แจงยังไงจะมอบอำนาจให้
อำนาจ ไม่ได้อีก
ตอนนี้ถ้าคุณสุริยะมานั่งฟังแทนเหรอ
ก็ต้องรักษาการนายกนั่นแหละ
ต่อไปต้องเป็นคุณภูมิธรรมหลังจากพรุ่งนี้นะครับ
เพราะถ้าเกิดอภิปรายตำแหน่งนายกก็ต้องรักษาการนายกนั่นแหละตอบ
ซึ่งมันก็เข้าอภิปรายตัวคุณแพทองธารคือเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิด
อืม
ก็เป็นปัญหาข้อกฎหมายแต่ผม วิเคราะห์ในเบื้องต้นนะครับว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารยังเป็นนายกอยู่จึงควรถูกอภิปรายได้เพียงแต่ว่า จะเข้ามานั่งฟังได้ยังไงในเมื่อถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จะชี้แจงได้ไงนี่คือปัญหาทีนี้
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้อยู่ที่ท่านประธานสภาผู้แทนอาจารย์วันนอร์นะท่านจะวินิจฉัยยังไง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วกรณีของการอภิปรายเนี่ยสำหรับดิฉันคิดว่าคือภาคประชาชนเนี่ยอภิปรายนายกแพทองธารไปจนหมดไส้หมดพุงแล้วนะคะเพราะว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านก็เอาตรงๆเลยก็คือว่าแม้ก็จริงๆไม่ได้จำเป็นเลยที่ฝ่ายค้านจะต้องใช้เวทีเฉพาะในสภาจริงๆเนี่ยเวทีแถลงข่าวประจำที่พรรคนะคะหรือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะก็สามารถในการที่จะอภิปรายนะคะนอกสภาได้เช่นเดียวกันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำกันไหมไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคใหญ่แล้วก็จนกระทั่งพรรคใหม่ก็คือภูมิใจไทยแล้วก็ลงมาก็คือพรรคพลังประชารัฐแต่เบื้องต้นเนี่ยเห็นพลังประชารัฐเขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้อมหรือไม่ว่าจะเป็นโฆษกของพรรคเนี้ยเขาก็อภิปรายนอกสภาอยู่เป็นเนืองๆนะคะแต่ว่าวาระในสภาคือต้องรอเปิดประชุมสภาดิฉันคิดว่ากรณีของเปิดประชุม ปลายทางของการประชุมสภาแล้วก็อภิปรายเนี่ยก็คือเสียงโหวตพอโหวตเสร็จแล้วปุ๊บก็อาจจะรวบรวมเสียงเพื่อที่จะเอาข้อมูลที่จากการอภิปรายนั้นน่ะไปร้องศาลซึ่งดิฉันคิดว่า
อืม อืม
ปลายทางนั้นเนี่ยภาคประชาชนได้ทำหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะกรณีวุฒิสภาเขาก็ทำแล้วเอาไปร้องศาลแล้วแล้วกระบวนการยุติธรรมก็เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทีนี้บังเอิญว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่ กลไก
อืม
นะคะของการทำหน้าที่ของสมาชิกสภา
ค่ะแต่ด้วยกลไกของการทำหน้าที่ตรงนี้หลายคนก็มา มามองในมุมของพรรคประชาชนค่ะดร.ติ่งคะว่าทำไมอ่ะดูเหมือนยังมีเยื่อใยกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะ กรณีอย่างเช่นนะคะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีประเด็นตั๋ว PN รวมถึงกรณีถูกครอบงำโดยคุณทักษิณแต่ท้ายสุดคือพูดเยอะมากให้สัมภาษณ์เยอะมากแต่
แต่ไม่เอาไปยื่น
ไม่ทำอะไรเลย
เรื่องนี้ดิฉันคุยกับคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์ก็เถียงดิฉันเนี่ยแบบข้างๆคูๆเหมือนกัน คุยกับคนคุณจ้อหรือใครที่ออกมาออกตัวแทนเนี่ยนะคะก็เถียงแบบข้างๆคูๆเหมือนกันถูกต้องสมาชิกสภาเนี่ยเวลาอภิปรายเสร็จต้องรวบรวมข้อมูลไปยื่นปปช
ค่ะ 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 อืม อืม
ต้องรวบรวมข้อมูลความผิดที่ตัวเองอภิปรายนั้นเนี่ยไปยื่นต่อนะคะศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วสมาชิกสภาเนี่ยเวลายื่นเนี่ยมันจะใช้เวลา fast track เร็วกว่า
ค่ะ
เหมือนกับกรณีสมาชิกวุฒิสภาเขารวมชื่อตามกฎหมายกำหนดแล้วเอาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องรับพิจารณาทันทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดิฉันเองเนี่ยนะคะพูดตรงๆคือสงสัยมาตลอดว่าคุณไปฮั้วกันหรือเปล่าฉันถามเขาตรงๆ
ค่ะ อืม อืม อืม
คือไปฮั้วกันหรือเปล่า
อืม
คือทำไมถึงไม่ทำหน้าที่ถ้าเกิดฝ่ายค้านสมาชิกสภาทำหน้าที่
ค่ะ
พลเมืองจะไม่ออกไปทำหน้าที่หรอก
เออ
และขณะเดียวกันมันก็จะลดทอนอารมณ์ของคนในสังคมในเรื่องของแง่ของข้อสงสัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสังเกตแล้วว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะคะโดยเฉพาะพรรคประชาชนเนี่ยนะคะอภิปรายแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่รวบรวมเรื่องไปปปชเลย
ค่ะ อืม อืม
สงสัยมากแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็ตอบไม่เคลียร์
แล้วอย่างเรื่องคลิปเสียงคือออกมาสัมภาษณ์แล้วสับเละมากเลยนะ
และสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ากรรมาธิการของเขาเนี่ยนะคะก็ยังทำหน้าที่กันอยู่กรรมาธิการมั่นคงก็มีคุณวิโรจน์เนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการเลยนะ
ค่ะ เออ เออ
แล้วก็กรรมาธิการด้านต่างๆกรรมาธิการตำรวจก็พวกเขา
เขาออกมาให้สัมภาษณ์เยอะมากนะ
ต่างๆแล้วก็คุณอะไรนะรังสิมันต์โรมก็เป็นกรรมาธิการทางด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นคุณวิโรจน์เนี่ยกรรมาธิการด้านกลาโหมเลย
ค่ะ ค่ะ
ด้านทหารเลย
ค่ะค่ะ
ทั้ง3 4 5กรรมาธิการเป็นประธานหมด
อืม
ไม่หยิบตรงจุดนี้เนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการของการสอบสืบสวนสอบสวนในกรรมาธิการ
และไม่แม้กระทั่งจะไปร่วมกับภูมิใจไทยในการอภิปรายท่านนายกเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เนี่ยต้องถามอาจารย์
คิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
คือความจริงแล้วนะครับ <coughs> พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องมีบทบาท
ค่ะ
นะครับในการเป็นฝ่ายค้านนะครับถ้าเห็นว่าที่คุณแพทองธารทำไม่ถูกเนี่ย
อืม
จะต้องทำยังไง
ค่ะ
ยุบสภาก็เส
อืม
นอมาแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ยุบ
ค่ะ แต่มันยุบไม่ได้หรือเปล่า
ซึ่งแน่นอนพรรคเพื่อไทยเขาไม่ยุบอยู่แล้วเพราะว่ารัฐบาลถ้าเกิดเพลี่ยงพล้ำในสนามเลือกตั้งเขาจะไม่ยุบหรอก
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ประเด็นคือพอพรรคเพื่อไทยไม่ยอมยุบเนี่ย พรรคประชาชนจะต้องมีบทบาททางการเมืองยังไงต่อ
อืม
ใช่ไหมครับทีนี้ผมเข้าใจว่าเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ก็เป็นทางหนึ่งคือขอใช้กลไกในสภาในการตรวจสอบ
ค่ะ
แต่ก็เจอปัญหา ว่าคุณแพทองธารนะครับแม้จะเป็นนายกอยู่แต่เข้ามาชี้แจงไม่ได้มานั่งฟังไม่ได้แล้วจะอภิปรายยังไง
อืม
ประธานก็อาจจะไม่บรรจุใช่ไหมครับก็เนี่ยเป็นโจทย์ของพรรคประชาชนว่าจะมีบทบาทอย่างไรทีนี้
อืม
ไอ้เรื่องที่เขาไม่ไปยื่น
อะไรเลยเออ
คุณแพทองธาร ต่อองค์กรอิสระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าเขาอธิบายว่าเขาไม่ขอใช้นิติสงคราม
ค่ะ อ่า
ไม่เห็นด้วยกับการใช้ศาลรัฐธรรมนูญในการจัดการฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
ดิฉันน่ะ
ทีนี้
เถียงฉันอาจารย์นิดเดียวดิฉันน่ะเถียงเขาแล้วนะว่าเฮ้ยก็คุณก็มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันน่ะแล้วงั้นคุณเข้ามาทำไมอ่ะคุณเข้ามาสองรอบเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับที่คนอื่นเขาใช้ทั้งนั้นน่ะคุณไม่ยอมรับที่มาของไม่ยอมรับที่มาของศาลแต่คุณยอมรับตัวเองเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอ่ะ
ครับ <laughs> อ้าวก็อาจจะมีมาตราที่ไม่ชอบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆพรรคประชาชนก็ต้องอธิบายเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะในปีพอดูข้อมูลเก่าในปี 2565เนี่ยเขาเคยร่วมกับพรรคเพื่อไทยนะครับในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญสอบคุณศักดิ์สยามชิดชอบมาครั้งหนึ่ง
ค่ะ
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 คือในสมัย ก่อนเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคือหมายว่า
ค่ะ
ตอนนั้นจะเป็นพรรค
พรรคก้าวไกล
ก้าวไกล
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า คนก็เลยตั้งคำถามไงแต่ก่อนก็เคยมีครั้งหนึ่งไปยื่นนะอะไรเงี้ยนะ
อ่า
อืม
ครับก็แล้วข้อสำคัญคือพรรคประชาชนเองก็ต้อง ยุบสภาอย่างเดียวมันในทางการเมืองนะครับมันไปต่อไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าเขามายุบแล้วเนี่ยคนมีอำนาจไม่ยุบแล้วพรรคประชาชนก็ต้องมีอย่างอื่นมันดำเนินการต่อทีนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะติดในแง่ที่ว่าตัวนายกมาชี้แจงไม่ได้ต้องรอฟังนะครับพรรค
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนเขาต้องมีบทบาทเพราะมีบทบาทปุ๊บขณะนี้ ถูกมอง
อืม
จากฝ่ายผู้ชุมนุม
ว่าฮั้วกันหรือเปล่า
ตอนนี้เขาสงสัยนะอาจารย์เขาสงสัยว่าจะไปร่วมนะคะเอาเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะไปร่วมโหวตกฎหมายนิรโทษกรรมที่ตัวเองอ่ะเอาคาสภาไว้หรือไม่ไงเนี่ยเขาถึงสงสัยว่าสองพรรคนี้ตกลงสรุปเนี่ยมึงฝ่ายเดียวกันใช่ไหม
ซึ่งผมเข้าใจว่านะ ครับ คือ
ตกลงสรุปเนี่ยฮั้วกันหรือเปล่าระหว่างทักษิณกับธนาธรเนี่ยหรืออะไรและโมเดลฮ่องกงเนี่ยยังจะผุดขึ้นไหมตอนนี้นะบอกได้เลยว่าฝ่ายค้านเนี่ยถูกสงสัยหนักมาก
ครับ คือมันก็มีสาม เหมือนการเมืองสามพรรคใหญ่อะ
ค่ะ
นะมันก็มีพรรคประชาชนอันดับหนึ่งใช่ไหมพรรคเพื่อไทยอันดับสองภูมิใจไทย
อืม อันดับสาม
มันก็มีจับคู่กันอะนะขณะนี้คือในตอนตั้งรัฐบาลที่แรก แดงกับส้มเขาจับกันตั้งรัฐบาลไม่แต่พังพรรคเพื่อไทยก็ย้ายขั้ว
ค่ะ
ใช่ไหมมาสลับข้างแล้วภูมิใจไทยเข้าไปตอนนี้ก็ปล่อยมือภูมิใจไทยก็ทำให้พรรคน้ำเงินกับส้มมาอยู่ข้างเดียวกัน ผมเข้าใจว่าคนที่ ตั้งข้อสังเกตอันนี้มีสองกลุ่มครับดร.
ค่ะ
มาริกา
ยังไงคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยเชื่อจริงๆว่าสงสัยจะฮั้วกันเล่นไม่สุด
นะ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะลึกซึ้งกว่า
อืม
พูดให้แตกกันหมายพูดให้ส้มเนี่ยต้องเล่นเพื่อไทยมากกว่านี้
อืม
เหมือนกับส้มเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเบามือไปหน่อย
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่ามี2อย่างให้ดูกันต่อไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยถูกข้อครหาแบบนี้ก็ต้องรับฟัง
อ่า อ่า
นะครับเหมือนที่ว่าคุณแพทองธารก็ต้องฟัง
นะคะ ค่ะ
เสียงของจากทางฝ่ายค้านแล้วจากประชาชน